มาครับวันนี้เรามาวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมกันนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นรูปทรงที่เราเจอบ่อยๆนะครับ มาดูกันนะครับวันนี้แบบเรารูปทรงสี่เหลี่ยมนะ แบบนี้เลยนะครับ โดยปกติเวลาเราวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมนะเราก็จะวาดอย่างนี้แหละครับขีดเส้นตรงแล้วก็ เฉียงไปนะตามที่เราเห็นนะครับแต่วันนี้เนี่ยครูก็จะมีวิธี ที่ทำให้นักเรียน วาดรูปทรงสี่เหลี่ยมได้ง่ายขึ้นนะครับเร็วขึ้นด้วย นะเพราะปกติกูเห็นนักเรียนวาดสี่เหลี่ยมโอ้วาดนานจัง นะครับแล้วก็วาดออกมาแล้วก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมครับนักเรียนใช้เวลานานพอสมควรในการวาดสี่เหลี่ยมนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าใช้หลักตามครูนักเรียนจะรู้ว่ามันง่ายนะครับไม่ยากเลยนะ ตอนนี้นักเรียนจะเห็นว่าจริงๆแล้วรูปสี่เหลี่ยมที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันก็จะมีจริงๆแล้วมันมีสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอยู่กัน2รูปเองนะครับคือด้านหน้ากับด้านหลังเท่านั้นนะครับทีนี้ครูจะเริ่มทำให้นักเรียนดูแล้วนะครับนักเรียนจะเห็นว่าครูเริ่มวาดสี่เหลี่ยมนะครับ1รูปก่อน แล้วก็สี่เหลี่ยมรูปที่2เห็นไหมครับให้มันซ้อนกันอยู่แบบนี้เลยนะวาดสี่เหลี่ยม2รูปให้มันซ้อนกัน นะครับแค่นี้เองนะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนจะ ได้รูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะครับดูได้เลยครับนี่รูปที่1รูปที่2นะครับแล้วทีนี้ ก็เหลือเพียงการโยงเส้นระหว่างรูปที่1กับรูปที่2ให้มันบรรจบต่อกันนะครับ ลากมาเลยนะครับแต่นักเรียนต้องสังเกตก่อนว่าเส้นที่นักเรียนลากเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเส้นที่ขนานกันนะครับขนานกันไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงแนวตั้ง หรือเส้นตรงแนวนอนหรือแนวเฉียงนะครับมันจะไปในทิศทางเดียวกันเสมอนะครับถ้านักเรียนรู้หลักนี้แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะวาดสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ได้นะครับเพียงแต่นักเรียนสังเกตจากแบบให้ดีว่าเส้นมันเอียงมันเฉียงขนาดไหนนะครับนะแล้วก็นักเรียนก็วาดสี่เหลี่ยม2อัน2รูป ซ้อนกันได้เลยนะครับเพียงดูระยะห่างของมันให้ดีว่ามันห่างมากห่างน้อยแค่ไหนนะครับแล้วค่อยจับมาโยงเส้นทะแยงด้าน ล่างและด้านบนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครูจะวาดไว้ก่อนเลยเป็นแบบ สี่เหลี่ยมซ้อนกันนะ2รูป ว่าจะมุมไหนก็ได้เห็นไหมครับ เมื่อกี้เยื้องไปทางขวาคราวนี้เยื้องไปทางซ้าย นะครับ ดูนะครับเส้นจะขนานกันนะเส้นนอนก็เส้นนอนขนานกันเส้นตรงแนวตั้งก็จะขนานกันนะครับ ง่ายๆเลย นะครับ พยายามให้เส้นที่เป็นแนวนอนกับแนวตั้งขนานกันนะครับนี่เห็นไหมแล้วโยงจับมาโยงกันนะครับ โยงกันสองภาพเชื่อมต่อกันระหว่างสี่เหลี่ยมสองรูป นะครับเป็นวิธีที่ง่ายนะครับแค่นี้นักเรียนก็จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมแบบ ง่ายๆสบายๆแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้านักเรียนชอบก็กดถูกใจนะกดแชร์ด้วย นะครับ ขอบคุณนะครับ